รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการ Bahasa Indonesia รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซียกับผม Rosep Thawichit ครับ วันนี้เราจะนำคุณผู้ชมไปฝึกฝนสำนวนเกี่ยวกับการชวนไปงานเลี้ยงกันนะครับ มาดูประโยคแรกเลยนะครับ Selamat pagi Bu, apa kabar? อีกครั้งนะครับช้าๆ Selamat pagi Bu, apa kabar? อีกครั้งครับ Selamat pagi Bu, apa kabar? สวัสดีครับคุณผู้หญิงสบายดีไหมครับ ประโยคต่อไปนะครับ Selamat pagi, kabar baik Pak. อีกครั้งนะครับช้าๆ Selamat pagi, kabar baik Pak. อีกครั้งนะครับ Selamat pagi, kabar baik Pak. สวัสดีตอนเช้าค่ะสบายดีค่ะ สำนวนต่อไปนะครับ Bu, bisakah datang ke pesta di rumah saya minggu depan? อีกครั้งนะครับช้าๆ Bu, bisakah datang ke pesta di rumah saya minggu depan? อีกครั้งครับ Bu, bisakah datang ke pesta di rumah saya minggu depan? คุณผู้หญิงสามารถจะไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ที่บ้านผมสัปดาห์หน้าไหมครับ สำนวนต่อไปนะครับ Terima kasih banyak atas undangannya. Saya akan memberitahu Anda jika saya bisa. อีกครั้งนะครับช้าๆ Terima kasih banyak atas undangannya. Saya akan memberitahu Anda jika saya bisa. อีกครั้งนะครับ Terima kasih banyak atas undangannya. Saya akan memberitahu Anda jika saya bisa. ขอบคุณมากนะคะที่กรุณาเชิญ ฉันจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ถ้าหากว่าว่าง สำนวนต่อไปนะครับ Baiklah, jangan lupa. อีกครั้งนะครับ ช้าๆครับ Baiklah, jangan lupa. อีกครั้งนะครับ Baiklah, jangan lupa.
ได้ครับ อย่าลืมนะครับ เป็นไงครับ นี่คือสำนวนการชวนไปเที่ยวงานปาร์ตี้ในปลายสัปดาห์ ทีนี้ลองมาดูนะครับว่าความหมายของแต่ละคำมีความหมายว่าอย่างไร มาดูคำแรกนะครับ Selamat pagi Selamat pagi คำนี้แปลว่าสวัสดีตอนเช้าครับ หรือก็คือสวัสดีนั่นเองนะครับ คำต่อไปนะครับ Bu Bu คำนี้แปลว่าคุณ หรือคุณผู้หญิง คำนี้ไว้ใช้นำหน้าผู้หญิงนะครับ เวลาเราสนทนาด้วย คำต่อไปนะครับ Apa kabar Apa kabar คำนี้แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ข่าวข่าวเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งมาจากสองคำนะครับ คำแรกคือ apa apa คำนี้แปลว่าอะไร กับอีกคำคือ kabar kabar คำนี้แปลว่าข่าวครับ เมื่อรวมกัน apa kabar จึงมีความหมายว่าเป็นอย่างไรบ้าง ข่าวคราวเป็นอย่างไรบ้าง คำต่อไปนะครับ kabar baik kabar baik คำนี้แปลว่าสบายดี หรือข่าวดีนะครับ มาจากคำแรก kabar kabar ที่แปลว่าข่าว และอีกคำก็คือ baik baik ที่แปลว่าดี เมื่อรวมกันก็จะเป็นสำนวนในการตอบรับคำถามนะครับ kabar baik สบายดีครับ คำต่อไปนะครับ Pak Pak คำนี้ใช้นำหน้าผู้ชายนะครับ คนที่เราคุยด้วย ซึ่งอาจจะมีความหมายว่าคุณ หรือคุณผู้ชายนั่นเองครับ คำต่อไปนะครับ Bisakah Bisakah คำนี้แปลว่าได้หรือไม่ หรือมีความหมายว่าสามารถได้ไหม สามารถไหมนะครับ ซึ่งมาจากคำว่า bisa bisa ที่แปลว่าสามารถนะครับ และอีกคำหนึ่งก็คือ kah kah เป็นคำถามนะครับ หรือไม่ ไหม เมื่อใช้ร่วมกับคำว่า bisa ออกเสียงว่า bisakah bisakah จึงมีความหมายว่าได้หรือไม่ ได้ไหม สามารถไหม คำต่อไปนะครับ datang ke datang ke มายัง มาสู่ ไปยัง ไปสู่ คำต่อไปนะครับ pesta pesta คำนี้แปลว่างานเลี้ยงสังสรรค์หรืองานปาร์ตี้ครับ คำต่อไปนะครับ di rumah di rumah คำนี้แปลว่าที่บ้านครับ มาจากสองคำ คำแรกคือ di นะครับ เป็นบุพบทระบุสถานที่ และกับคำว่า rumah ที่แปลว่าบ้านครับ คำต่อไปนะครับ saya saya คำนี้แปลว่าผม แปลว่าฉัน แทนตัวผู้พูดนะครับ คำต่อไปนะครับ minggu minggu คำนี้แปลว่าสัปดาห์ครับ คำต่อไปนะครับ depan Depan คำนี้แปลว่าข้างหน้าครับ คำต่อไปนะครับ Terima kasih Terima kasih คำนี้แปลว่าขอบคุณนะครับ คำต่อไปครับ Banyak Banyak แปลว่ามาก แต่ถ้าใช้ร่วมกับคำว่า terima kasih ออกเสียงว่า terima kasih banyak แปลว่าขอบคุณมากๆนะครับ คำต่อไปครับ atas atas คำนี้แปลว่าข้างบน หรือว่าเหนือก็ได้ครับ คำต่อไปนะครับ undangannya undangannya คำนี้แปลว่าบัตรเชิญหรือการเชิญนะครับ คำต่อไปนะครับ Anda Anda คำนี้แปลว่าคุณครับ คำต่อไปครับ akan akan คำนี้แปลว่าจะครับ คำต่อไปครับ memberitahu memberitahu คำนี้แปลว่าบอกครับ คำต่อไปเลยนะครับ jika jika คำนี้แปลว่าถ้า หรือว่าถ้าหากก็ได้นะครับ คำต่อไปครับ bisa bisa คำนี้สามารถ คำต่อไปนะครับ baiklah baiklah อันนี้เป็นการตอบรับนะครับได้ครับได้ค่ะ คำต่อไปนะครับ jangan jangan แปลว่าอย่าครับเป็นการสั่งห้าม คำสุดท้ายนะครับ lupa lupa คำนี้แปลว่าลืมครับ เป็นไงครับจากคำศัพท์ที่เราได้ฝึกฝนและเรียนรู้ไปต่อไปเราลองไปฝึกฝนบทสนทนาอีกครั้งนะครับติดตามชมได้จากละครครับ
Selamat pagi, Bu. Apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik, Pak.
Bu, bisakah datang ke pesta di rumah saya minggu depan?
Terima kasih banyak atas undangannya. Saya akan memberitahu Anda jika saya bisa.
Baiklah, jangan lupa. Selamat pagi, Bu. Apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik, Pak.
Bu, bisakah datang ke pesta di rumah saya minggu depan?
Terima kasih banyak atas undangannya. Saya akan memberitahu Anda jika saya bisa.
Baiklah, jangan lupa.
ครับจากบทสนทนาที่จบลงไปเรามาลองฝึกฝนบทสนทนากันอีกครั้งนะครับ ประโยคแรกนะครับ Selamat pagi Bu, apa kabar? ประโยคต่อไปนะครับ Selamat pagi, kabar baik Pak. ประโยคต่อไปครับ Bu, bisakah datang ke pesta di rumah saya minggu depan? ประโยคต่อไปครับ Terima kasih banyak atas undangannya. Saya akan memberitahu Anda jika saya bisa. ประโยคต่อไปครับ Baiklah, jangan lupa.
อย่าลืมนะครับ ไปฝึกฝนให้คล่องนะครับ แต่ถ้ายังไม่คล่องก็ยังสามารถติดตามชมย้อนหลังได้นะครับ เพื่อฝึกฝนตามเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ www.etvthai.tv ครับ หรือถ้ามีข้อเสนอแนะนะครับ ก็ยังสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ รายการบาฮาซาอินโดนีเซีย ออกอากาศเป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ หรือ ETV นั่นเองสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมได้ในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ